สวัสดีครับ ชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Witches by Natt ครับ สำหรับ Channel ของเรานะครับผมเป็น Channel ดูดวงนะครับ โดยใช้โหราศาสตร์ตะวันตก และก็ใช้ไพ่ทาโรต์แล้วก็ไพ่ออราเคิลนะครับ ทีนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับว่า Channel ของเราเนี่ยทำมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ ตอนนั้นใช้ชื่อว่า The Black Moon Love Prophecy นะครับ แต่ว่าเนื่องด้วยที่บ้านผมนะครับ ก็ทำการรีโนเวทนะฮะ แล้วก็ประกอบกับ ช่วงของไวรัสโควิดนะครับ ก็เลยทำให้ไม่สามารถอัดคลิปได้แม้แต่ที่บ้านแล้วข้างนอกนะผมก็เลยหยุดไปหนึ่งปี แต่ว่าตอนนี้มาทำแล้วเรียบร้อยนะครับอ่ะวันนี้นะครับผมเป็นคลิปประจำนะฮะสำหรับคนที่มี ราศีนะครับ และดาวจันทร์อยู่ในราศีสิงห์รวมถึงลัคนานะครับ หรือว่าคนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนั่นเองนะครับ ก็ มาฟังกันครับว่าสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ด้วยที่ดาวอาทิตย์นะครับเข้าสู่เรือนที่แปดนะฮะเป็นช่วงเวลาของ การแสดงศักยภาพของตนเองและการพัฒนาตัวเองนะครับ เป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงนะครับการแสดงความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง กล้าที่จะปรับปรุงนะครับ มันจะมีแรงขับและแรงดึงดูดที่ทรงพลังมากๆสำหรับคุณชาวราศีสิงห์ในตอนนี้นะครับ แต่ว่า สำหรับบางคนนะครับสำหรับบางคนนะจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับมุมมองของเรื่องของความรักนะครับผมอาจจะเป็น ทำให้เราเกิดความจริงจังมากยิ่งขึ้นนะครับหรือทำให้เกิดการพลัดพรากสูญเสียก็ได้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้จะเข้ามาปรับเปลี่ยนทัศนคติของคุณในแง่ของความรักนะครับผมให้ระวังอารมณ์ด้วยนิดนึงนะครับ เรื่องของการหึงหวงต่างๆนะครับผม อันเนี้ยเราต้องเข้าใจเขาเรียกว่าความคิดของตนเองแล้วความคิดของผู้อื่นด้วยนะครับผมเพราะว่า จะว่ายังไงดีล่ะด้วยความที่ดาวพุธเข้าเรือนที่เจ็ดนะครับแล้วก็มีดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ในเรือนที่เจ็ดซึ่งเป็นเรือนของคู่ครองด้วยหลักๆใจความสำคัญของในระยะ สองถึงสาม ปีนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวกับการสร้างเนื้อสร้างตัวเกี่ยวกับเนื้อคู่นะครับหมายถึงแบบว่าสร้างความสัมพันธ์นะครับผมหรือว่าการสร้างเนื้อสร้างตัวในลักษณะของการมี partner การมีหุ้นส่วนนะครับดังนั้นเนี่ย ต้องระวังนะครับผมคือมันมีเนปจูนในเรือนที่แปดด้วยนะครับมันอาจจะมีการหลงผิดเกี่ยวกับเรื่องความรักหรือแม้แต่เรื่องของการลงทุนนะครับการช่วยเหลือสำหรับบางคนแต่สำหรับบางคนนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆสำหรับการเจอคนที่เป็นเนื้อคู่คนที่ถูกต้องคนที่จะสามารถคบกันไปแบบยืดยาวนานแสนนานได้นะครับก็เป็นช่วงเวลาที่โรแมนติกมากๆนะครับสำหรับปีนี้นะแล้วก็ มีเสน่ห์ต่อสาธารณชนนะครับแล้วเราสามารถพบคู่ครองในอุดมคติที่เรา อยากได้อยากมีได้เลยนะครับผม ส่วนเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยนอกจากจะมีคนที่เป็นตัวหลอกเข้ามาแล้วก็จะมีคนที่มีคนที่จริงจังกับความสัมพันธ์นี้ด้วยนะครับแล้วก็มันจะต้องมีเขาเรียกว่า มันเป็นเวลาของการอดทนนะครับ อดทนระหว่างตนเอง อดทนของความสัมพันธ์ ความต้องการของตัวเรากับความสัมพันธ์ หรือว่าความต้องการกับคนอื่นของความสัมพันธ์ อันนี้มันจะต้องมีการแชร์ มันมีการ balance นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยชอบเป็นผู้นำนะครับ ในจังหวะนี้เนี่ยอาจจะต้องเขาเรียกว่าเพลาๆการเป็นผู้นำลงมาบ้าง แล้วก็ให้คนอื่นเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการสร้าง ในการ เอ่อ เขาเรียกว่า รดน้ำพรวนดินต้นรักที่เราปลูกเนี่ยนะครับสำคัญมากๆเลยนะสำหรับตรงนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือสำหรับหลายๆคนนะครับ อาจจะมีความขยันเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานอย่างมากนะฮะ เรื่องนี้ก็ค่อนข้างสำคัญเช่นเดียวกัน เพราะมันอาจจะทำให้คู่ครองของคุณหรือว่าคนที่คุณกำลังคุยด้วยด้วยอยู่เนี่ย ไม่เข้าใจถึง nature ความเป็นตัวคุณนะครับ ดังนั้นต้อง balance ชีวิตรักกับชีวิตของหน้าที่การงานให้ดีๆนะครับ การเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างที่เข้ามานะครับ ตอนนี้ดาวยูเรนัสเนี่ยเอ่ออยู่ในราศีของเรือนที่เก้านะครับผมซึ่งเป็นราศีของการเดินทางนะครับ ความสุข การบรรลุศักยภาพของตนเองนะครับผม คุณอาจจะเข้าไปเอ่อเขาเรียกว่าศึกษาดูงานเดินทางนะครับ หรือลงไปช่วยหยิบไปช่วยจับในงานของการกุศลนะครับ งานมนุษยธรรม เทคโนโลยี หรือแม้แต่โหราศาสตร์นั่นเองนะครับ ซึ่ง เมื่อดาวยูเรนัสอยู่ที่นี่เนี่ยก็จะอยู่เอ่อค่อนข้างนานนะครับ อีกประมาณ ห้า ปีเป็นอย่างต่ำได้นะครับ กว่าเขาจะหลุดออกไปดังนั้นเราก็จะมีการเกี่ยวข้องนะครับกับสิ่งเหล่านี้เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ดาวอังคารกำลังเข้าสู่เรือนที่สิบนะครับผมทำงานการทำงานกับมวลชนนะครับ การเป็นผู้นำการแสดงออกนะครับผมสำหรับเขาเรียกว่าการเป็นผู้นำเนี่ยจะสูงมากกว่าปกตินะครับ ดังนั้นเนี่ยก็หลังจากที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับว่าอ่าเราจะต้องเพลาๆลงมาบ้างนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะสามารถนำทุกสิ่งนำทุกอย่างนำทุกคนได้นะครับ บางทีแล้วมันจะเป็นต้องมีการช่วยเหลือกันมีการพูดคุยกันนะครับ อันนี้ก็จะต้องปรับตัวเล็กๆน้อยๆนะครับผม วันที่ สิบสาม นะครับ มี New Moon ในราศีมีนเรือนที่แปดนะครับ ก็จะเป็นการเริ่มต้นใหม่ของตนเองแบบฉีกเลย ฉีกกรอบ ฉีกความเป็นตัวเอง ฉีกหลายๆอย่างที่เป็นพฤติกรรมเก่าๆ พฤติกรรมที่เรารู้สึกว่าอ่ะมันไม่มีประโยชน์และเขาก็จะบังคับให้เราเปลี่ยนนะครับ หรือว่าเราเจอเหตุการณ์ที่เราจำเป็นต้องเปลี่ยน เช่น อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้เรื่องความรักนะครับ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาของอาจจริงจังมากขึ้น หรือว่าจำเป็นต้องตัดเพื่อเรียนรู้นะครับ ก็ไม่ต้องกลัวไปนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดการเปลี่ยนแปลงนั้น เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีและมีค่าเสมอนะครับอ่ะแล้วต่อไปนะครับวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ มีฟูลมูนที่ราศีตุลเรือนที่สามนะครับสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะครับ ระยะสั้นๆ ระยะใกล้ๆ หรือว่ามีงานที่จำเป็นจะต้องไปพบปะพูดคุยนะครับ นอกสถานที่ได้นะฮะในเดือนนี้นะครับ ก็เตรียมตัวนะครับผมจัดกระป๋องจัดกระเป๋าให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่ามีโอกาสสูงมากที่คุณจะต้องเดินทางนะครับ ติดต่อประสานงานหรือ นะครับสำหรับบางคนที่ทำงานเขียน งานเอกสารงานที่ความคิดสร้างสรรค์เกี่ยวกับการบรรยายต่างๆนะครับ จะไปได้ดีมากๆเลยก็เตรียมตัวนะครับผมเตรียมรับนะฮะรับโชครับโชคเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้วยไพ่กันนะครับ ว่าจะมีไพ่อะไรบ้างสำหรับเดือนนี้นะครับใบแรกนะครับ หนึ่งเหรียญ เก้าถ้วยพูดถึงความรักความรักก็มา เก้าถ้วยบางคนดีใจแล้วนะบางคนเต้นแล้วนะ สามดาบเนี่ยความรักอีกแล้วนะครับ The Tower การเปลี่ยนแปลงฉับพลันไม่ทันตั้งตัว นะ หกคทา เจ็ดดาบ สามถ้วย The Hierophant อืม Nine of Wands สุดท้ายนะครับ The Devil Bottom of the deck นะครับได้ เก้าดาบนะครับอ่ะขอแยกออกมานิดนึงนะฮะเพราะเดี๋ยวจะมีไพ่อยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับผมไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ยมันเป็นการเริ่มต้นสำหรับความมั่นคงนะครับไม่ว่าจะเป็นการมั่นคงเกี่ยวกับหน้าที่การงานหรือความสัมพันธ์ก็ตามแต่อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับอันนี้น่าจะรอบที่สามแล้วเนาะก็คือเราอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของความจริงจังเข้ามาในความสัมพันธ์นะครับว่าเราจะมีบทบาทเราจะสร้างความสัมพันธ์นี้ไปได้อย่างไรหรือแม้แต่เรื่องของหน้าที่การงานนะครับทั้งสองอย่างนี้มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วฉับพลันนะครับเพื่อมี The Tower เข้ามานะครับบางอย่างสำหรับความบางสัมพันธ์นะครับผมไม่ว่าความสัมพันธ์ที่เป็นเลขสามนะครับมีคนอื่นเข้ามานะครับมีมือที่สามเข้ามาความสัมพันธ์ที่เราแอบไปคุยกับคนอื่นมากมายหรือคนอื่นแอบคุยนะครับทุกอย่างจะจบลงนะครับหรือเราจะได้รับรู้ความจริงนะครับผมสามารถเกิดขึ้นได้นะครับเพียงแต่ว่า มันอาจจะเป็นความจริงของเราก็ได้ไงเออก็ระวังถูกความความลับอะไรของเราเปิดเผยได้นะครับอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับแต่ว่าสำหรับบางคนนะฮะอาจจะมีคนที่คุณเพิ่งคบเพิ่งคุยไม่นานนะครับแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่มีความเริ่มต้นสำหรับความมั่นคงได้นะครับผมสามารถไปได้ไกลถึงการเป็นหกคทามันหมายถึง Victory Card นะครับอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่จบลงอย่างสวยงามนะครับมีความสุขก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับบางคนนั้นในเรื่องของหน้าที่การงานอย่างที่ผมบอกไปว่ามันอาจจะมีเกี่ยวกับการมี partner หุ้นส่วนนะครับก็จะมีคนที่สามารถเข้ามาได้เช่นเดียวกันแต่ระวังให้ดีๆนะครับเพราะว่าดาวเนปจูนอยู่เรือนที่แปดนะครับนอกจากมันจะช่วยส่งเสริมเกี่ยวกับการเจอคู่แท้มันยังมีพลังงานของการหลอกลวงอะครับการ tricky นะครับอะไรที่เราตามไม่ทันตามคนไม่ทันเชื่อใจคนมากเกินไปนะครับอันนี้ไม่ได้บอกนะว่าห้ามเชื่อใจคนนะครับแต่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ย ระวังให้ดีๆนะครับ บางความสัมพันธ์นะฮะ ซึ่งถ้าถามว่าตอนนี้เนี่ย มันมีเรื่องของความคิดเรื่องของเซนส์อะไรเข้ามาให้เราสามารถจับผิดได้ไหมเนี่ย ก็มองว่ายากนะครับ ผมมองว่าเราน่าจะมีความเครียดนะ ในช่วงระยะเวลานี้นะครับ ความเครียดความกังวลนะครับ แต่ว่าความกังวลนี้นะครับ ใบต่อไปที่ได้ก็คือ Wheel of Fortune นะครับ การเปลี่ยนแปลงแบบโชคชะตานะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามานะครับ ก็ เตรียมรอรับ energy ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีหรือไม่ดีก็ตามแต่นะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มันจำเป็นต้องเกิดนะครับ จาก Wheel of Fortune นั่นเองนะฮะ อ่ะ Queen of Wands นะครับ The Chariot หนึ่งดาบอ่ะสำหรับคนที่กำลังมีปัญหานะครับ ไม่ว่าอุ้ย สำหรับคนที่กำลังมีปัญหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาใดๆก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักนะครับ รักซ่อนเร้น รักซ่อนแอบใดๆนะ ก็จะสามารถเคลียร์ได้นะครับ ด้วยพลังของหนึ่งดาบ หนึ่งเหรียญ อาวุธของพระเจ้านะครับ โอกาสที่ถูกหยิบยื่นมาให้นะครับผม แต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับ ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ที่จะสามารถผ่านไปได้นะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆ เราอาจจะต้องเขาเรียกว่า โฟกัสกับมันให้เยอะๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานหรือความรักก็ตาม แต่ทุกสิ่งทุกอย่างในตอนนี้มันอาจจะดูยุ่งยากสำหรับคุณเนื่องจากไพ่ Chariot ใบนี้นั่นเองนะครับที่ขึ้นมา ดังนั้นก็อาจจะต้องใช้เวลานะครับในการผ่านอุปสรรคทั้งหลักทั้งหลายนี้ไปนะครับ ชาวราศีสิงห์นะ ฮึบ Nothing is yet set in stone นะครับ Mutable Moon Mutable Moon เนี่ยมันเป็นไพ่ของ มันเหมือนกับว่าสำหรับบางความสัมพันธ์ที่ผมบอกไปนะครับ ความสัมพันธ์ที่มันแบบเป็น toxic นะครับ เป็น devil เรื้อรังแก้ไม่ได้แก้ไม่ไม่ไม่หายสักทีนะครับพอมันมี The Tower เข้ามาพังทลายความสัมพันธ์ปุ๊บ ถ้ามันพังนะครับสำหรับบางคนไม่ต้องตกใจนะ ไม่ใช่แบบเฮ้ยความสัมพันธ์ฉันมาดีๆจู่ๆจะพังเหรออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ ผมพูดถึงกรณีคนที่แบบมันเห็นแววมาตั้งแต่แรกแล้วอะว่าอ่ะมีสามดาบเข้ามาช้ำใจระทมใจ เกิดการเขาเรียกว่ามีรักสามเศร้าขึ้นมา มีมือที่สามเข้ามาแก้ไขไม่ได้ยุ่งยาก จู่ๆมันโดนทำลายทิ้งเปรี้ยงหายไปเลย ไม่ต้องไปอะไรอาวรณ์ครับ เขาบอกว่ามันไม่มีอะไรอยู่ตรงนี้แล้ว สิ่งที่ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่ผ่านมาเนี่ย Wheel of Fortune บอกแล้วว่ามันเป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนตามสถานการณ์ เปลี่ยนตามโครงสร้างนะครับ ดังนั้นมันไม่มีอะไรอ่ะ มัน nothing is yet set here แล้วมันไม่มีอะไรอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ดังนั้นถ้ามันจำเป็นจะต้องออกมาจากความสัมพันธ์ ก็ออกมานะครับ รวมถึงหน้าที่การงานด้วย ถ้างานไหนรู้สึกว่าเรารู้สึกว่าอ่ะมันไม่ใช่ของเราแล้ว มันไม่เหมาะกับเราแล้ว เรารู้สึกมันไม่มีความสุขกับการทำงานแล้วอ่ะ ก็ออกมานะครับ อันนี้นะสำหรับคำแนะนำตรงนี้นะฮะ อ่ะ อันนี้นะครับ Turkey Spirit นะครับ Give with gratitude and grace นะครับผมอ่ะไม่โฟกัสไม่เป็นไร เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ก็ได้ เขาบอกว่าบางสิ่งบางอย่างอะครับ มันถูกหยิบยื่นมาให้นะครับ ผ่านการแบบ จังหวะนะฮะ หรือว่าเรื่องต่างๆที่มันไม่คาดคิดไม่คาดฝัน แต่มันจะเป็นเรื่องที่ดีครับ gratitude มันแบบ มันจะสวยงามเสมอ มันจะทำให้เราไปถึงจุดที่มันมีคุณค่าและเราสามารถสัมผัสถึงคุณค่าของตัวเองได้ ดังนั้นเชื่อในการเปลี่ยนแปลงครับ เชื่อในการเริ่มต้นใหม่ อย่าไปอะไรอาวรณ์กับมัน อย่าไปแบบทมทุกข์ระทมคุณเป็นลัคนาราศีสิงห์ คุณมี power ครับ คุณมีแรงเป็นของตนเอง ดังนั้นเนี่ย อะไรที่มันเสียไปแล้ว ผมอยากให้คุณทุกคนมั่นใจนะครับ ว่าคุณจะสร้างมันขึ้นมาใหม่ได้ ว่าคุณจะไปเจอคนรักที่มันเหมาะสมกับคุณจริงๆ ถ้ามันเป็นเรื่องความรักนะเห็นไหม คนสองคนนี้เขาอยู่ด้วยกัน เขามีความสุขกัน ทุกอย่างมันดูสมบูรณ์ ดังนั้นทุกคนนะครับ ทุกคนควรที่จะมีความรักที่ดี ความรักที่สมบูรณ์นะครับ ความรักที่ห่วงหาอาทรต่อกันนะครับ อะไรที่มันเป็น toxic อะไรที่มันเป็นแบบสิ่งที่มันจับต้องไม่ได้จริงๆนะครับ เราควรจะเขาเรียกว่าตื่นและเดินต่อ นะนะครับ ดังนั้นก็อย่าไปอะไรกับกับมันมากนะครับ ถ้าถึงช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนไปตามจังหวะที่มันเป็นนะครับ The Cloud นะครับไพ่ก้อนเมฆนะครับ The Cloud เนี่ย สำหรับบางคนนะสำหรับบางคนนะครับไพ่ใบนี้มันมีสองความหมาย ความหมายแรกก็คือ ถ้าชีวิตของคุณเนี่ยเกิดความยุ่งเหยิงยุ่งยากเนี่ยนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยการเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่างนะครับ The Cloud เมฆหมอกมันจะเข้ามานะครับ คุณคิดถึงเขาเรียกว่า ช่วงที่อากาศมันร้อนมากๆครับ แสงแดดมันแผดเผามากๆ แล้วพอเมฆมันมาแล้วทุกอย่างมันเย็นลงอะนะ ให้คุณคิดถึง ภาพที่มันสบายขึ้น มันมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับ หรือว่าสำหรับใครที่มีความสุขอยู่แล้วนะครับ มีความสุข มีความสำราญทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ ไม่ได้เกิดเรื่องอะไรที่มันแบบว่าน่ากลัวนะครับ อันนี้ต้องความทำความเข้าใจนิดนึงนะครับ ว่ามันเป็นดวงแบบ ดวงโดยรวมอ่ะ แล้วไพ่มันมีสองความหมายนะครับ ที่มันออกมาได้เนี่ย ดังนั้นผมก็ต้องพูดในลักษณะของมุมกว้าง มันก็ไม่จะไม่ได้เกิดว่าใครจะแบบแย่แน่นอน หรือว่าใครจะดีแน่นอน อันนี้ผมก็ฟันธงให้ไม่ได้นะครับ ก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับผม พูดถึงคราวก่อนเมื่อกี้อ่ะผมลืมผมสลับไพ่ใหม่แล้วอ่ะนะครับสำหรับคนที่มีความสุขอยู่แล้วก็ ใช้ชีวิตเรื่อยๆสบายๆนะครับไพ่ก็บอกว่าอ่ะไม่ต้องไปกังวลนะครับตอนไหนชิลได้ก็ชิลนะครับตอนไหนสบายได้ก็สบายนะเพราะว่าคุณเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่คนอื่นอยู่แล้วอ่ะดังนั้นเนี่ยมันถึงจุดไหนที่จะมีคนเข้ามาดูแลเราบ้างมีคนมาทำให้เรารู้สึกสบายใจบ้างก็ ปล่อยให้เขาทำให้กับเราบ้างนะครับอืมอ่ะดอกคาร์เนชั่นนะครับไพ่ของคำแนะนำนะครับ Keep keep going keep growing be unstoppable นะครับอย่าหยุด นะครับ อย่างที่ผมบอกก่อนหน้านี้เลย ก่อนที่ไพ่ใบนี้จะขึ้น อย่าหยุดนะครับ เวลาที่มันเกิดอะไรขึ้น เวลาที่อะไรมันพังทลายลงไปเนี่ย ไปต่อนะครับ อย่าหยุด เดินต่อ สร้างต่อ เพื่อเขาเรียกว่า ความรักในอุดมคติของเรา คนรักในอุดมคติของเรา ชีวิตวิถีชีวิตของเราที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะมี เราอยากจะเป็น เรา wanna be เราอยากที่จะสร้างมันขึ้นมา ก็สร้างครับนะ อย่าให้มันเขาเรียกว่า อย่าให้ความพังทลายที่มันเกิดขึ้นโดยรวม อย่าให้พลังงานของการที่เราโดนหลอกมา หรือว่าโดนใครทำไม่ดีมา มันไม่ใช่ทุกคนครับ ในโลกนี้ที่จะเขาเรียกว่า สามารถหลอกคนอื่นได้อะเออ มันมีคนหลอกได้ มันก็มีคนที่สามารถช่วยเหลือจริงใจและ support เราโดยตรงได้แบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นก็ปรับเปลี่ยนนะครับ อย่าไปจมอยู่กับมันมากนะครับผมอันนี้ก็เป็น คลิปรายเดือนประจำเดือนมีนาคมนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ปกติผมจะพูดก่อนนะว่า ศาสตร์ของผมนี่ผมใช้เป็นศาสตร์ตะวันตกนะครับ ดังนั้นวันที่ก็จะนับไม่ตรงกับศาสตร์ไทยนะครับ ยังไงก็ไป recheck ก่อนนะครับ ว่าตัวเองมีวันเกิดวันไหนลัคนาอะไร โดยเฉพาะลัคนาจะตรงที่สุดนะครับ เราจะใช้เวลาเกิดนะในการตั้งลัคนานะครับ ก็ไป recheck กันก่อนให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ค่อยกลับมาฟังอีกรอบนึงนะขออภัยที่มาบอกทีหลังนะครับ พอดีเพิ่งนึกขึ้นได้นะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่อยากติดตามนะฮะ Facebook ของผมนะ Facebook Fan Facebook Fanpage นะครับ The Witches by Natt นะฮะลอง search เข้าไปเลยชื่อเดียวกับ Channel YouTube นี่เลยนี่เองนะฮะและคราวหน้าผมจะเอาอะไรมาให้เล่นสนุกๆกันบ้างนะครับ ขอเวลาเตรียมการก่อนนะฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ